สรุปรถ Ford โฟกัส รุ่นแรกตัวนี้ ซ่อมระบบแอร์ภายนอก ในรถก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์แค่หนึ่งชิ้นค่ะ หลังจากที่ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ที่เสื่อมสภาพ ระบบกลับมาทำงานได้ปกติ สร้างความเย็นได้ปกติค่ะ รถเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ
รถ Ford โฟกัส แจ้งซ่อมอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ ช่างตรวจเช็คพบคอมแอร์ไม่ทำงาน รถใช้งานไปแล้ว สองแสนกว่ากิโลนะครับ เปิดแอร์เสียงเครื่องยนต์เร่งแต่คอมไม่ทำงานครับ ตอนนี้เราเปิดแอร์นะครับ สนามแม่เหล็กทำงานนะครับ ดูดประแจได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองปิดแอร์นะครับ ปิดแอร์ครับอ่าหล่นนะครับ สรุปว่าไฟมาปกติ ฟิวส์ไม่ขาดรีเลย์ไม่เสีย สรุปช่างก็จะทำการเปลี่ยนคลัตช์แอร์ให้ รถที่คลัตช์แอร์เสียนะครับ เราก็จะไม่รู้ว่าลูกสูบทำงานดีไหม คอมมีเสียงดังไหมกำลังอัดคอมหลวมไหม เดินเบาแอร์เย็นปกติหรือเปล่า เพราะว่าคลัตช์แอร์เสียมันเช็คไม่ได้ เหมือนเอาคนหมดสติอะมาหาหมอ เป็นลมหมดสติไปละ หมอต้องปฐมพยาบาลเขาก่อน เพื่อให้เขาฟื้นจะได้ถามว่าเขามีอาการเป็นยังไง เหมือนกันครับ ใช้แอร์ใช้รถจนคลัตช์แอร์ไหม้จนคลัตช์แอร์เสียนะครับ แล้วมาซ่อม มันก็ต้องเป็นไปตาม step คือเปลี่ยนคลัตช์แอร์ ถ้าเปลี่ยนคลัตช์แอร์แล้วหลังจากนี้จะเจอปัญหาอะไร คอมหลวม คอมดังกำลังอัดไม่ดี เดินเบาแอร์ไม่เย็น เร่งเครื่องมีเสียงดัง ก็ต้องยอมรับสภาพ เพราะว่าเอาระบบแอร์ที่มันไม่ไม่สามารถตรวจเช็คได้ มาให้ช่างซ่อมให้ช่างเช็ค ก็ฝากไว้นะครับ ตอนที่แอร์ยังดีๆอยู่ รถขับได้ แอร์ยังเย็นอยู่ แวะเข้าร้านแอร์ แวะให้ช่างได้ตรวจเช็ค วัดค่าดูการทำงาน ดูค่าความร้อน ดูกำลังอัด ฟังเสียงคอมนะครับ ไม่ใช่ว่าขับรถผ่านร้านแอร์นี่ไม่มองเลยนะฮะนะครับ อยากแนะนำมีเวลาก็เอารถไปเช็คแอร์นะครับ ก่อนที่จะเจออาการแบบนี้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนคลัตช์แอร์แล้วมานั่งลุ้นกันอีกทีว่าคอมลูกนี้จะสร้างความเย็นได้ดีไหม เพราะว่าตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้ นอกจากเปลี่ยนคลัตช์แอร์อย่างเดียว ฝากไว้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวช่างจะได้ลงมือซ่อมครับ ด้าน low ปกติ ด้าน high นะครับ บิดเบี้ยว เสียรูป จับเกได้อยู่ด้านเดียวนะครับ คือด้านสีน้ำเงินด้านโลด้านสีแดงจับไม่ได้นะฮะ เพราะว่าหัวเติมมันติด กับไฟหน้า มีแรงดันในระบบนะครับ ตามข้อต่อ ภายนอกนะครับยังแห้งนะครับ ข้อต่อ สายนะครับหัวย้ำสายใต้หม้อพักน้ำก็แห้งนะครับ ข้อต่อเข้าตู้เข้าวาล์วก็แห้งนะครับ ดูสภาพแผงแอร์ด้านหน้านะฮะ ก็ถือว่ายัง ขาวๆแห้งๆอยู่นะครับ สภาพคอมแอร์นะครับเดี๋ยวต้องถอดออกมาเช็ครั่วนะครับ ช่างจัดการถอดคอมแอร์ออกมาแล้วนะฮะ นี่คือสภาพคอมแอร์ ที่มีคราบน้ำมันเลอะๆนะฮะเดี๋ยวจะได้จัดการล้างทำความสะอาด แล้วนำไปเช็ครั่วนะครับ ตรวจเช็คแล้วนะฮะไอ้คลัตช์แอร์เสียนะคลัตช์แอร์ตัวเนี้ยที่มี สายไฟเข้าตรงเนี้ยเสียนะครับเมื่อกี้เราเราลองตัวใหม่เนาะลองตัวใหม่เสียบนะครับ ตัวใหม่เสียบ ก็ทำงานนะฮะดูด ประแจได้นะครับ สนามแม่เหล็กดี นะของเดิมที่ติดรถไม่ดีนะครับ ตัวนี้เราหมุนได้นะคอมเนี่ยหมุนได้ หมุนได้คอมไม่ล็อกนะคอมหมุนได้แต่ เดินเบาแอร์จะเย็นไหมนะครับ มันอีกเรื่องหนึ่งเดินเบา คอมจะดังไหมเร่งเครื่องคอมจะดังไหมนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นะแล้วตัวนี้มี control valve นะพลิกด้านหลังมานะรถสองแสนกว่าโลนะครับ นะรถสองแสนกว่าโลนะครับ เนี่ย ตัวนี้คือตัว control valve นะครับ ของใหม่จะเป็นสีทองเหลืองแบบนี้นะฮะอันนี้ก็นานแล้วนะครับ ดำ นะครับ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยน ตัว control valve แล้วก็เปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ ชุดอะไหล่ของ Ford Focus คันนี้นะครับก็มีชุดหน้าคลัตช์แอร์ มี control valve มีถ่ายและเติมน้ำมันคอมแล้วก็มีเปลี่ยนลูกยาง O-ring ในจุดที่ซ่อมนะครับ ช่างจัดการ ถอด คลัตช์แอร์นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ตัวคลัตช์แอร์ที่เสียนะครับ ไม่ดูดนะไม่ดูดไม่จับอ่ะเดี๋ยวช่างจะได้จัดการถอด คลัตช์แอร์ถ่ายน้ำมันคอม ถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกมานะครับ น้ำมันคอมเหลืออยู่ในคอมไม่มากนะครับ เดี๋ยวจะได้เติมน้ำมันคอมให้ใหม่ ช่างจัดการล้างทำความสะอาดคอมแอร์นะฮะ เดี๋ยวจะได้เอาไปเช็ครั่ว หลังจากล้างทำความสะอาดภายนอกนำคอมแอร์ Ford Focus มาเช็ครั่วนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยน control valve นะฮะ ตัว control valve เดี๋ยวนำมาเช็ครั่วอีกทีหนึ่ง เปลี่ยน control valve เสร็จถ้าไม่รั่ว เดี๋ยวก็จัดการประกอบชุดคลัตช์แอร์นะครับถอด control valve ของเก่าออกมานะครับ จะอยู่ในรูตรงนี้นะฮะ ดำนะครับ นี้ได้เปลี่ยนตัวใหม่นะ แล้วก็นำไปเช็ครั่ว
คอมแอร์รถ Ford Focus ค่ะ หลังจากที่เปลี่ยนตัว control valve นำมาเช็ครั่ว จุดที่เปลี่ยน control valve ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์แอร์ใหม่พร้อมเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ คอมแอร์ของรถ Ford Focus ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์แอร์ใหม่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจัดการเติมน้ำมันคอมใหม่พร้อม ยู วี ช่างจัดการเติมน้ำมันคอมค่ะ
ช่างตรวจเช็คดูนะฮะ น่าจะเป็นน้ำมันเบรกรั่วลงไปโดนสายน้ำยาแอร์นะ ยังไงก็ต้องไปให้ช่าง เช็คระบบเบรกเช็คด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ถอด สายออกมานะฮะ ถอดสายออกมา เพราะว่า ในช่วงแป๊บตรงนั้นนะฮะ แป๊บที่ทางตรงนะ แป๊บที่ทางตรงนี่แหละ ของรุ่นนี้จะมีวาล์วหลอดนะครับ ฉีดน้ำยาแอร์นะครับ อยู่ในสายเส้นนั้น เดี๋ยวเราได้ถอดสายออกมา ออกมาแล้วนะฮะ สายเส้นนี้ นี่นะในในรูจะมีเนี่ยนะ มีวาล์วหลอด เดี๋ยวจัดการ ดึงวาล์วหลอดออกมาดูครับ ดำ ดำชัดเจนเลยนะฮะ ให้ดูของใหม่ขาว ของติดรถดำนะฮะ การฉีดจ่ายน้ำยาไม่ดี นะ โอลิงตัวนี้ก็ เสื่อมแล้วนะฮะ โอลิงใหม่เขียวๆตัวนี้นะฮะ
ช่างจัดการประกอบตัว Expansion Valve หลอดใหม่ค่ะ
รถ Ford Focus ช่างจัดการประกอบอะไหล่ใหม่เรียบร้อยนะครับ ดัดแก้ไขท่อให้เรียบร้อย จับเกด้านไฮได้แล้วนะครับ ประกอบ สายน้ำยาแอร์ที่มีวาล์วหลอดให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน O-ring ในจุดที่ถอดซ่อมให้เรียบร้อย ประกอบคอมแอร์เรียบร้อยนะครับ คอมแอร์ล้างทำความสะอาดให้ขาวแล้วนะฮะ ประกอบคลัตช์แอร์เรียบร้อยนะครับ ถ่ายน้ำมันคอมเติมน้ำมันใหม่ เช็ครั่วคอมไม่รั่วไม่ซึมนะครับ คราบน้ำมันที่เห็นก็เป็นน้ำมันจาก ส่วนของ ภายในรถนะที่กระเด็นลงมานะฮะโดนตัวคอม ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการแว็กอากาศนะครับ เดี๋ยวจะได้เติมน้ำยาแอร์ก็จะได้รู้นะครับว่าคอมลูกนี้ทำงานเป็นยังไงมั่งนะครับ เดินเบาแอร์เย็นไหมนะครับ มีเสียงดังไหมนะครับ เพราะว่าคอมไม่ทำงานก็ทำให้เราไม่รู้นะว่าระบบแอร์คันนี้เย็นมากน้อยแค่ไหนคอมดังหรือเปล่านะครับ รถ Ford Focus ช่างเติมน้ำยาแอร์ เดินเบา อุณหภูมิภายนอกตอนนี้ ยี่สิบห้า นะครับ ในรถเย็น เก้า องศา ค่าความร้อนระบบแอร์อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ด้าน low ก็ปกติ พัดลมหม้อน้ำพัดลมไฟฟ้าทำงานปกติครับ ปิดแอร์นะครับ คอมทำงาน ได้เป็นปกตินะฮะ เปิดแอร์ครับ เปิดแอร์คอมก็ทำงานปกตินะครับ ปิดเปิดดูครับ เปิดครับ ปิดครับ เปิดครับ คอมแอร์กลับมาทำงานเป็นปกตินะครับ ไม่ฉุดกำลังเครื่องยนต์ ปิดครับ เปิดครับ ถือว่าไม่ฉุดกำลังเครื่องยนต์นะครับ ถ่ายและเติมน้ำมันคอมใหม่ ลูกปืนใหม่ วาล์วฉีดน้ำยาใหม่ ระบบทำงานได้ดีครับ เดินเบาทำความเย็นตอนนี้ได้อยู่ เก้า องศาครับ ความแรงลมในรถได้อยู่ สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเย็นในรถตอนนี้ได้อยู่ แปด องศานะครับ เช็คกันตอน สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ตัวนี้เปิดพัดลม speed สี่นะครับ ลด speed สอง speed สองนี่ได้อยู่ เจ็ดนะประมาณ หกเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เช็คกันตอนเที่ยงนะครับ เดี๋ยวช่างพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงครับ ในรถความเย็นลงมานะ พัดลม speed สอง ก็ทำความเย็นได้ถึง สี่ องศาครับ รอบเดินเบานะครับ ความเย็นก็อยู่ที่ ห้า องศานะครับ ความร้อนเครื่องยนต์ปกติครับ ลองเร่งเครื่องนะครับ แอร์ตัดต่อปกตินะครับ ความเย็นก็อยู่ประมาณ ห้า องศานะครับ รถเข้าซ่อมแอร์ตอนเลขไมล์ สองแสน หนึ่งหมื่นห้าพัน สามร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ ระบบแอร์ทำงานเป็นปกตินะครับ แอร์เย็นตัดต่อปกติ ค่าการทำงานคอมแอร์ปกติครับ เดินเบาแอร์เย็นครับ นะ แอร์ตัดต่อปกติ ค่าความร้อนเครื่องยนต์ก็ปกติครับ
ตรวจเช็คกรองแอร์ของรถ Ford Focus ค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพกรองแอร์ที่ ช่างถอดออกมาตัวกรองแอร์อุดตัน มากๆค่ะ กรองแอร์ก็จะดำแบบนี้ค่ะ ทำให้การผ่านของลมผ่านได้ไม่ดี และก็กรองเศษฝุ่นต่างๆได้ไม่ดีแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ กรองแอร์ใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ก็จัดการเขียนเลขใหม่และวันที่เปลี่ยนให้เรียบร้อยค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ รถนะคะมีแผงแอร์หรือว่าแผงซ้อนกันทั้งสามตัว ตัวแรกก็จะเป็นแผงออยล์ ตัวที่สองเป็นแผงแอร์ และชั้นที่สามเป็นแผงหม้อน้ำ ก็ควรฉีดล้างความสะอาดแผงหน้ารถนะคะ อ่ะ หนึ่งเดือนก็ทุกๆสองครั้งค่ะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีฝุ่นจะได้ไม่อุดตันค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมาจากตัวสามแผงนะคะ ดำ มีแต่เศษฝุ่นเศษดินค่ะที่อุดตันแผงแอร์ไหลออกมา